โทษนะครับ
ไม่ลากใหม่
คือ น้องแต่งตัวดูมีสไตล์มากเลยอยากจะขอถ่ายภาพได้ไหมพอดีพี่ทำโปรเจกต์ถ่ายเกี่ยวกับ
อ๋อ เอาเลยครับพี่
คนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ผมตามผมดูช่องพี่อยู่นะ
ได้ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
เคยดูเคยดูเคยดูเอาเลยพี่เอาเลย
ช่องไหน ครับ
ช่องที่แบบพี่ไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
ใช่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 
ขอบคุณนะครับที่ดู
เคยดูหลายคลิปอยู่ครับพี่
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นแนะนำได้ไหมซื้อของอะไรมาจากที่ไหนบ้าง
รองเท้า Shopee
Shopee
<laughs> ใช่สั่งมาจากจีนกระโปรงจาก SHEIN
กระโปรง Shein นะครับที่นี่เขามี
ใช่แล้วก็
Shein ไหมไม่มีแต่ออนไลน์ใช่ไหม Shein เป็นออนไลน์อ๋อ
ไม่มีเป็นออนไลน์ค่ะแล้วก็เสื้อก็ SHEIN เหมือนกัน
เสื้อก็ Shein นะครับแล้วหมวกล่ะ
หมวกก็ซื้อแบบตามตลาดอะไรเงี้ย
ก็คือที่นี่เลยที่สยามเดินที่สยาม
ใช่ค่ะใช่แล้วก็แพนโดล่า
พันโดล่านะครับ
ใช่แล้วก็มีอ c เซสซอรี่
แล้วก็กระเป๋านี่
กระเป๋าอันนี้เป็นร้านใน IG จำชื่อร้าน
ตอนไอจีแต่ง match เข้ากันอย่างนี้ต้องขอถ่ายภาพหน่อยแล้วครับ <laughs> อาจจะขออยู่ตรงกลางตรงนี้เลย1 2 3ได้รูปสวยหลายๆช็อตมาก ได้โพสเป็นอ่ะคือแบบคนถ่ายสบายเลยอ่ะชอบรูปนี้มากเลย
ถ้าจะเอาอีกบอกได้นะคะเผื่อแบบอยากได้มุมไหน
ได้ลองเปลี่ยนมาทางมุมนี้เลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นลองสีม่วงๆบ้างนี่ครับตรง center นิดนึงเนาะโอเคอันนี้จะเป็นงัดขึ้นหน่อยนะ1 2 3อ่ะพอ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับโอ้ยสุดยอดมากเลยมาเจอถูกคนพอดี
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมติดตามครับติดตาม
ได้เลยขอบคุณนะครับขอบคุณ
แล้ว
เคยดูอยู่
ครับ
ช่องอะไรนะคะ
นะครับนัด
นัดเจอนี่
เอ
เจอนี่
ได้นะ
อ แฟนคลับตัวจริงกด subscribe ให้เลยโอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับพี่
รอดูคัลิปนะคะ
บ ฝากด้วยนะครับ
ยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เจอกันครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ในครั้งนี้กล้องที่ผมใช้ก็จะเป็น Sony A6400 กับเลนส์ตัวใหม่ 15mm f1.4 G Series ที่มีน้ำหนักเบามากๆ เหมาะกับการถ่ายในที่แสงน้อยและละลายหลังเยอะได้ใจ จะทำให้เราได้ภาพออกมาเป็นแบบไหน ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ครับ1 2 3โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ลองดูก่อน ใช่ครับเป็น
เป็นวิดีโอให้มึง
กล้อง 360
เฮ้ยสวยจัง
ครับใช่ครับทำเพจกับทำช่องแล้วก็ Instagram คือตอนนี้กำลังจริงๆคือกำลัง
โอ้ยรูปสวยว่ะ
จริงๆกำลังจะทำโปรเจกต์ถ่ายรูป
ที่ไหนอะคะ
นี่ที่เกาะสมุยครับ
ไปด้วย
อันนี้คือเรามาหาพี่โดยตรงเลยนะพี่ก็ไม่ต้องขอเลย
เลิศมาก
ใช่คือยัง <laughs> เมื่อกี้กำลังเตรียมกล้องอยู่เซ็ตกล้องอยู่แต่อันนี้คือที่เคยทำก็คือ
สวยมาก
สวยมาก
คุณพี่ชื่ออะไรเลยได้ไหมคะ
ได้
พอเลย
ชื่อ Nat X Journey
ครับ Nat X Journey ครับ
พี่ไปเกาะเมื่อไหร่บอก
อ๋อ
จะตามไป
ไปพะงันไหมครับ เดี๋ยวไป
เขาเกี่ยวมาจากเกาะเต่าเนี่ย
เอาเหรอ
เกาะเต่าคุณพี่ เอาถ่ายรูปก่อนไปเอา
แล้วต้องการคนเที่ยวเป็นเพื่อนไหมฮะพอดีว่างพอดีเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้เที่ยวไหนเลย ตอนนี้เนี่ยมาถ่ายเนี่ยแหละ
คุณพี่หัวเราะแบบ
ยังอ่ะ เดี๋ยว
มึงอะไร
โอเค ทุกคนแต่งตัวดูมีสไตล์ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขอ
อันนี้เรา
ถ่ายทีละคนดีกว่า
ก็จับมาเฉยๆไม่ได้มา
แก
ไม่ได้ตั้งใจครับทุกคน
พี่คนบอก ตอนแรกคิดว่าญี่ปุ่น
เอาเหรอ
ไม่เป็นคนญี่ปุ่นเกิดจะแบบ日本人ですか
เออใช่日本人です
คุณพูดญี่ปุ่นได้เหรอคะ
少し話せます
Oh my god はじめましてครับ
はじめまして
ไม่ใช่ว่า
เขาไม่ทักมือเขาไม่
คุณพี่เริ่มอยากถ่ายใครก่อนค่ะ
ซ้ายไปขวาแล้วกันครับได้อย่างงี้ง่ายๆเลยชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
ชื่อบุ้งค่ะ
ชื่อบุ้งอ๋อปกติเป็นนางแบบอยู่แล้วด้วยหรือไง นี่โอเค เหมาะเลย งั้นเดี๋ยวขอลองขยับไปสักตรงกลางนิดนึงครับ
หน้ามันหน่อยนะคะ
ซับหน้าก่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
โอเค เดี๋ยวขอมุมลงกดนิดนึงนะ จะได้ใส่ background หนึ่งสองสามโอเค สวยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อ Stop ครับ
Stop
Stop ที่แปลว่าหยุดแต่คือถ้าอยากให้มันสุดๆให้มาหยุดที่ stop
โอเค ได้ครับงั้นไปอยู่ตรงนู้นนะดีกว่า ตรงลิโดลองมาหามุมตรงลิโดกันบ้าง เอา pose แบบสุดๆไปเลยนะ stop
พี่ ไม่โปรเท่าคุณ
นี่ลองนั่งย่องย่องย่อย่อย่อตรงนี้แล้วแบบ pose ขาดึงขาออกมา เท่มาก เท่มาก สุดสุดสุดจริงก่อน act เท่ไว้ก่อนนะหนึ่งสองสามลองดูก่อนนะครับปึ๊บแต่ชอบท่านั่ง
เออผมชอบท่านั่งนะ
เฮ้ยอะไรเท่แล้ว
อันนี้เท่จริง
โอเค เพิ่งลองเลนส์ใหม่ ขอบคุณนะครับครับ เมื่อกี้ stop อันนี้ชื่ออะไรครับ
ขาวค่ะ
เต้าลองตรงนี้ดีกว่า
อ๋อโอเค
มีแสงสีชมพูตรงนู้นด้วย
ไม่เราพิงเหรอ
ใช่ใช่โอ้สวยเลยอ่ะมุมนี้หนึ่งสองสาม นั่นแหละเจ๋งมาก ประมาณนี้
โอ้ยสุดยอดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ป้าไม่ยอมถ่าย
อ้าวเหรอ
ใช่ป้าเขินแต่
ทำไมอ่ะโอ้ยนี่ถ่ายเต็มที่เลยไม่ยอมให้ถ่ายบ้าง
เอาเร็วพี่
ลงเอ็นไปเลยก็ได้นะลองเอ็นไปเลยโอเค1 2 3โอ้ เยี่ยมครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณที่ผ่านมานะคะ
ขอบคุณครับ
ไม่คิดค่าตัวค่ะไม่เป็นไร
ยินดีครับ
ยินดีที่รู้จักนะคะ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ โทษนะครับถ้าพี่จะขอถ่ายรูปน้องได้ไหมเอ่ยพอดีพี่ทำโปรเจกต์ถ่ายภาพคนแปลกหน้าขอถ่ายได้ไหมเอ่ยน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแอลค่ะ
ชื่อแอล เดี๋ยวถ้าจะรบกวนน้องแอลมายืนอยู่ตรงกลางได้ไหมครับตรงประมาณตรงเส้นตรงกลางตรงขาวนี่เลยใช่โอเคครับ1 2 3ไป โอเคมันยากเข้าใจ อ๋ออยู่สวยสวยสวยก็ดูน่ารักดีโอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โทษนะครับขอ ถ่ายน้องได้ไหมเอ่ยน้องดูเหมือนหลุดออกมาจากหนัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยูทูปใช่ปะ
จริงๆอ๋อใช่ครับ
ผมจำได้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับฝากช่อง Nat Journey ด้วยนะครับ
รูปสวยมากครับพี่
ขอบคุณครับ
respect ครับ
เห็นเพื่อนน้องที่ต่างเหมือนหลุดออกมาจากหนัง The Matrix หรืออะไร เลยอยากถ่ายหน่อย
จะกลับไปแต่งตัว
โอเค
แต่งตัวบ้างละ
มีสีสันมาเดี๋ยวพี่หามุมก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้เดินตรงนี้เลย เดี๋ยวลองมาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับทำเป็นแพลงเหมือนเราเป็นหุ่นบ้าง ขยับถอยออกไปสักตรงนั้นหน่อย โอเคนั่นแหละนั่นแหละ1 2 3มาฝั่งนี้บ้าง1 2 3โอเคขอบคุณครับชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อจ๊ะจ๋า
จ๊ะจ๋าถ้าแนะนำได้ไหมครับซื้ออะไรของมาจากไหนบ้างอันนี้แบบเหมือนแนวแฟชั่น
อันนี้ตึกแดงหมดเลยค่ะ
ตึกแดงซื้อมาจาก JJ ตึกแดงหมดเลย
กระโปรงตึกแดงรองเท้าจากสยามเนี่ยค่ะ
รองเท้าสยาม
ของรุ่นพี่
โอ้ mix and match ได้ดีมากสีเข้ากันได้ดีมากขอบคุณนะครับจ้าจ๋าขอบคุณครับ